โอ้ยากชิบหายไอ้เหี้ยกูเต้นเหี้ยเนี่ยเหมือนง่ายนะแต่ยากมันเป็นท่าไง ชิทำไงวะไอ้เหี้ยเต้นยากชิบหาย เด็ดแม่ ยากไอ้เหี้ยทำไงวะ เหี้ยทำไงวะเหี้ยมันยากอะ โอ้โหพ่อมึงให้กูเต้นอะไรเนี่ยบ้าเต้นไม่ได้
3 2 1
ครับสวัสดี
ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน
ครับผมวันนี้เรามาพับกบ
รบกับ
พับป เราพบกับของแท้ Channel นะครับผม
เขาเรียกว่า comeback เขาเรียกว่า comeback
คลิปนี้เป็นคลิปแรกของเราเราจะกลับมาอีกครั้งในรูปแบบใหม่
ถูกต้อง
ในอะไรแบบใหม่ๆ
ฮะ
นะครับผม
บางคนที่ยังไม่รู้จักเราส่วนบางคนที่รู้จักเราแล้วหรือว่าคุณหน้าค้าตาเราบ้างแล้วเนี่ยถ้าอยากรู้ว่าเราเป็นใคร
ฮะ ยังไง
เราเคยผ่านอะไรมาบ้างนี่ไปดู รู้หน้าค่าตากันแล้วส่วนคนที่ยังไม่รู้จักเรานะฮะเราก็มาทำความรู้จักกันผ่านคลิปนี้เลยถ้าเราพูดถึงของแท้เนี่ยกูว่าถ้าเราไม่พูดถึงเพื่อนคนหนึ่งไม่ได้
อ่าฮะ ไม่ได้ไม่ได้เพื่อนคนนี้ผมบอกเลยว่าเป็น super special เป็นแบบว่าโอ้โหตัวแทนจังหวัด โอ้โหตัวลีกบางทีกลับมาไม่เคยจะอยู่กับเพื่อนเลยเป็นนักมวยคนนี้ ตะเวนหาคู่ซ้อม
ทำไม
ไม่เข้าใจมีซ้อมอะไรนักหนา
วันนี้เราจะมาทำอะไร
ก็วันนี้ผมไปดูคลิปมาคลิปหนึ่งเกี่ยวกับการเต้น cover เต้นแบบว่า lip sync อะไรอย่างงี้ไปคิดถึงเพื่อนผมอยู่คนหนึ่งอย่างที่บอกไปคือว่าเป็นตัวลีก super special แบบว่าต้องคนนี้เท่านั้นเดี๋ยวเรามาโทรหามันกัน
แล้วเรามาดูกันว่ามันเนี่ยจะเต้นตามคลิปได้ไหม
ฮัลโหลครับสวัสดีครับผม
ฮัลโหลสวัสดีครับ
ดีไปเร็ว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 เปิดไฟก่อน
โอเค
โอเคตอนนี้เราอยู่ในของแท้ Channel นะครับ
Yeah รอมันเปิดไฟแป๊บนึง
วัยรุ่นอเมริกาของจริงนะตัวนี้ ของจริงกลับมาไทยโอ้โหเล่นแหลกเลย
เล่นอะไรวะ
โอ้ไม่รู้อ่ะ อย่ามาอย่างนี้ดิวะ ไม่ทันเลย
นั่งชัดๆหน่อยดิกูว่ามีคนคิดถึงมึงแน่เลยแต่แถวมอกรุงเทพแต่แถวเชียงใหม่อะไรอย่างเงี้ยกูว่าน่าจะคิดถึง นี่แบงค์กูไก่โจอ่ะ
ไปดูคลิปมาคลิปหนึ่งแล้วเดี๋ยวกูส่งให้ได้เดี๋ยวกูส่งคลิปไปให้ดูก่อนแล้วกันว่ามันเป็นยังไงแล้วเดี๋ยวมึงก็ไปทำตามลองดูว่ามึงจะเต้นได้ไหม
กูมี challenge ให้มึงเล่น
คลิปแนวไหน
คลิปเต้น
ชอบดูป่ะ
คลิปที่โจชอบดูหรือเปล่าไอ้นี่มันก็มีความสามารถพิเศษนะฮะเพื่อนผมคนนี้
โอ๊ยไม่ต้องพูด แบงค์มาต่อเรื่องของเราดีกว่ากูส่งคลิปไปให้แล้วพอมึงเต้นเสร็จแล้วเดี๋ยวมึงอัดคลิปส่งมาโอเคไหม
เดี๋ยวเรามาคุยกันด้วยมีคนเขาแบบอยากรู้ว่าแบบของแท้หายไปไหนมาอะไรไงมางั้นเดี๋ยวกูไว้ให้มึงไปถ่ายคลิปอะไรให้เรียบร้อยก่อนแล้วเดี๋ยวมึงส่งมาแล้วเดี๋ยวเจอกัน
ได้ มีทางบ้านส่งมาเนี่ยพี่เป้งพ่อบ้านแดนสามถามแบงค์เป็นยังไงบ้าง
อันนี้คือไลฟ์อยู่เหรอ
เนี่ยพี่เป้งพ่อบ้านแดนสาม ถามแบงค์เป็นยังไงบ้าง ไอ้พวกเขาฝากถามกูไม่เข้าใจเล่นมือถือยังไงข้างในกัน โอ้ยนี่นะของจริงเจ้านี้ โอเคผู้คุมช่วยดูนะครับ ได้ฮะ โอเคโอเคไปฮะ
เรามารอดูคลิปกันว่าคลิปที่เราส่งให้แบงค์เนี่ยมันจะเต้นตามได้ไหม
ได้ ก็เดี๋ยวฝากถึงพ่อบ้านแดนสามแดนสี่ฝากช่วยดูด้วยฮะว่าคลิปเราเป็นยังไงแล้วน่าไปในแนวทางไหนฮะ เดี๋ยวยังไงเราไปเจอข้างในฮะแต่ว่าผมไม่ได้เข้าไปนะฮะ
โอ้ยากชิบหายไอ้เหี้ยกูเต้นเหี้ยไหนเหมือนง่ายนะแต่ยากมันเป็นท่าไง จะทำไงวะไอ้เหี้ยเต้นยากชิบหาย เล็บแม่ง ยากไอ้เหี้ยทำไงวะ เหี้ยทำไงวะเหี้ยมันยากอะ โอ้โหพ่อ เดี๋ยวจะทำไงวะยากเหี้ย มึงให้กูเต้นอะไรเนี่ยบ้าเต้นไม่ได้แนวเว้ยไม่ใช่แนวตัดทิ้งไปเลยไม่ไหวว่ะเฮ้ย
แล้วมันต้องแนวไหนวะพี่
โจ๊ะโจ๊ะย่อย่อแย่แย่ music โอ้โห ตกปลามาก่อนแล้ว สับได้ยังไง ไปอีกรอบยังแม่หิว
กูว่ากูชอบแบบทางเดิมมากกว่า
มึงชอบทางนี้มากกว่า
ชอบทางเดิมมันต้อง original อย่างนี้ อย่าไปเต้นนะโอ้โหมันต้องอย่างนี้โอ้โหประเทศไทยมันต้องมันๆอย่างนี้ดิวะ ประเทศเรามันก็มันอยู่แล้วอ่ะมีอะไรมันๆเรื่อย เดี๋ยวก็โทรกลับมาเลย เฮ้ยแบงค์ผมว่าแบบเดิมมันดีกว่าเอาเป็นว่าแบบเดิมมันคือรู้กันโอเคนะพ่อบ้านแดนสามพ่อบ้านแดนสี่ด้วยฝากถ
มันไม่ได้แล้ว
เออ มันต้องทางนี้ดิวะมันต้องมันประเทศเรามันอยู่แล้วไอ้แบงค์
สุดเลยเวลาเมียไม่อยู่มันมาก
โอ้ยนะบันเทิงเขาเรียกบันเทิงเรียกอย่าเรียกมาเรียกบันเทิง
นี่ล่าสุด
ไอ้เหี้ยมันทะลุความมันเขาเรียกบันเทิง
ล่าสุดเวลาจะบอก
เออดีดี
มันไปเกาะช้างมันโทรหาผู้หญิงให้มาชงเหล้าให้มึงคิดดู
โอ้ยแย่แกชงเองไม่เป็น
โอ้ชงเองไม่เป็น
มันก็เป็นชงไม่ลอย ชงไม่ลอยป่ะวะคิดอะไรกันมากมาย เรื่องมาชงเหล้านี่คิดอะไรกันมากมายเนี่ยไม่เข้าใจจริงๆโอเคนะ
ขึ้นแฮชแท็กนะครับ
แกชอบเขาแหละ
เออ
แบงค์มีคำถามมามีคนเขาอยากถามมาในฐานะที่แบบเขาเคยเป็น FC เว้ย
อ่าฮะ
คำถามที่หนึ่ง
แต่เคยเป็น FC นะคือตอนนั้นอะตอนที่ดูคลิปใช่ป่ะตอนคุณยังเด็กมากแล้วก็อยากรู้เอ้ยทำไมพวกพี่เขาถึงลุกขึ้นมาเต้นลุกขึ้นมาทำคลิปอะไรกันแบบนี้วะอะไรเงี้ย
ว่างป่ะ
ว่างนะฮะ
ว่างนะฮะเพื่อนผมตอบแล้วว่าว่างนะฮะ
แล้วจุดกำเนิดคืออะไรอะ
ต้องพูดอย่างนี้ก่อนเพราะตอนไอ้คำว่าของแท้เนี่ยตอนแรกอะมันยังไม่ได้เป็นกลุ่มครับตอนแรกกับแบงค์อะตั้งของแบงค์เองแบงค์หลองไงก็คือหลองก็คือแบบเป็นเหี้ย
หลองชื่อพ่อมัน
คือพ่อ
จริงเหรอ
ที่แบบว่า
อ๋อ
ง่ายๆว่ากตัญญูรู้คุณ
แบงค์หลองจะได้รู้ว่าพ่ออยู่กับตัวเขาตลอดเวลา
ก็เป็นคนรักพ่อ
อ่ะแบงค์พูดต่อ
เขาเรียกอะไรอะ แบบว่าคนน่ะเรียกชื่อพ่อมาตั้งแต่เด็กไงก็เลยแบบโตมาก็เลยตั้งเป็นแบงค์หลองคล้องจองเขาว่าแบงค์หลองอะไรดีวะเติมไปคำที่มันแบบให้มันแบบเป็น signature ของตัวเองให้คนแบบจำเพราะแบงค์ชื่อมันโหลไงนึกออกว่า
แบงค์ว่าผมไม่ได้ยาวขนาดนั้นแบงค์พอแล้ว พอแล้วพอแล้ว
เพื่อนกูเครียดอยู่ใช่ไหมมึงจริงจังจริงจัง
อ่า โอเค ว่าไป
ต่อ
แบงค์หลองของแท้ไอ้ฟังมันไอ้ติดหูมันตั้งเป็นกลุ่มดีไหมเป็นกลุ่มเพื่อนอะไรแก๊งมันเยอะเข้าใจไหมคนอาจจะไม่รู้ไงคนเด็กแก๊งก็คือแบบเด็กตามห้างเด็กแบบ
เด็กแก๊งแบบ 90S เจออยู่ตามห้างไม่รู้เป็นที่อะไรกัน
หน้าแม็กเนี้ยนะ
เออนั่งหน้าแม็ก
บุหรี่ดูหญิงอะไรเงี้ยแต่หญิงผมไม่ค่อยดูหรอกครับ
อ๋อ
เอาละฮะ
โอเคครับ
พี่ๆน้องๆทุกคนถ้าพวกพี่ๆมีแชทแบงค์ทักไปส่งมาได้นะฮะ
นะ ก็หลังจากคลิปนี้ออกอากาศไปก็ใครที่เคยพูดคุยกับแบงค์หลองนะครับว่าพูดคุยหยอกเย้าเย้าแหย่กันนิดหน่อยก็ทักมาได้นะฮะ
ใช่ก็จะประมาณนี้ครับ
อ่าฮะ
อ่ะก็คือสรุปของแท้อ่ะเป็นอะไรที่ตั้งเองขับไม่ได้เรียกให้ใช่ไหม
เป็นกลุ่มเพื่อนใช่เป็นกลุ่มเพื่อนตั้งเอง
อืม
ต้องบอกกันว่ากลุ่มของแท้เนี่ยพวกเราเนี่ยอยู่กันมาเป็น10
ใช่
ปีแล้วนะเป็นตั้งแต่10
ก็
ปีแล้วประมาณ 10 ปีแล้วอ่ะต่อคำถามต่อไปฮะ
นานนาน
แล้วคลิปแรกที่อาจจำกันได้อยู่ไหม
แบงค์อะคลิปเต้นออกมาคิโป้
อ่า
อืม
ใครไม่เคยเห็นนะฮะ
เดี๋ยว
แบงค์เนี่ยมันไม่ได้ดังจากคลิปเต้นอย่างเดียวนะดังจากร้องเพลงด้วยนะ
ยังไง
อ่าใช่ใช่ใช่
ร้องเพลงมาร้องเพลงเพราะมาก
ผู้ชายคนนี้กำลังหมดแร ง
โอ้โหกูจะตายตามเพลงไป
แล้วก็มันชอบทำคนอื่นร้องด้วยฮะอันนี้ก็เป็นประเด็นหลักเลย
อ๋อทำคนอื่นร้องเพลงเหรอ
แบบร้องแบบ
ร้องไห้บ้างบางที
ใช่ครับผมเป็นคนอกหัก
พอแล้วต่อกูไม่อยากฟังคำน้ำเน่า
แล้วถ้าเกิดว่าย้อนกลับไปได้จะทำคลิปอยู่ไหมคิดว่าตอนนั้นจะทำคลิปกันไหม
อ่ะมึงก่อนเลยแบงค์
ทำครับเพราะเป็นความสุขส่วนตัวเลยครับเป็นคนปกติ
ก็ทำคลิปแบบว่า present ละก็ไม่ได้มีอะไรเสียหาย
ส่วนผมก็ยังทำฮะถึงแม้จะปัจจุบันจะเป็นเรื่องที่ มันก็ ผม <coughs> บอกเลยว่าคลิปนี้ผมขายวิญญาณฮะ
เป็นพี่โจทำไหม
เป็น
ก็ทำครับผมแต่อาจจะรอบคอบมากกว่านี้ บางทีทำอะไรไปไม่ค่อยรู้ตัว โอ้โหรั่วๆหลุดๆทั้งนั้นเลยเนี่ยคลิปภาพ
นี่มีคลิปหนึ่งต่อยโจไปเอาไฟแช็กนะฮะ
ขึ้นดีกว่าขึ้นคลิปดีกว่า
โอ้โหคลิปไม่รู้มันจะหาได้หรือเปล่าไม่รู้ในคลิปนี้หรือเปล่าฮะเป็นมันลามยิ่งกว่าอเมซอนอีกฮะอันนั้น
บอกแล้วว่ายิ่งกว่าป่าเชียงใหม่ โอ้โห ป่าเชียงใหม่เงียบเลยเจอเพลิงยากไป
คิดว่าวันนั้นกับวันนี้มีการเปลี่ยนแปลงโตขึ้นอะไรมากน้อยแค่ไหน
อุ้ย
อันนี้ก็ต้องตอบได้ว่า
ทีละคนทีละคนค่ะ
แบงค์ก่อนเลยมึงก่อนเลย
ว่าไป
ก็เปลี่ยนไปก็คือตอนนั้นก็คือแบบว่าเราก็ห่างสักพักนึงคือแบบว่าแล้วแบงก์ก็ได้มีโอกาสมาอเมริกาด้วยแล้วทีก็เริ่มห่างไปใหญ่เลยใช่นั่นก็เป็นจุดเปลี่ยน
จริงๆนะฮะจุดเปลี่ยนของแบงค์เลยนะฮะมันติดผู้หญิงครับนี่ต้องบอกเลยนะว่ามันติดผู้หญิงหนักมากมันจะพูดความพูดหล่อๆไปอย่างนั้นแหละฮะ
ตอบเดียวกันเลย
มึงอ่ะ
อันนี้คัดทิ้งได้ไหมครับ
ผมโตขึ้นเยอะมากฮะโตเบลเลอร์เลย
จากน้ำหนักเท่าไหร่
จากประมาณ55 56 57 ตอนนี้ 80ให้2 80ให้2โอ้โหมา2ขออีก4แม่
ส่วนผมหมอโตขึ้นไหมเหรอโตไหมมันก็โตขึ้นตามประสบการณ์และชีวิตเราผ่านมาอะไรผ่านมาถ้าถามว่าสนุกไหมในชีวิตมันสนุกมากครับมันสนุกแบบสนุกสุดๆจริงๆมันแบบ
สุดเวียง
สุดเหวี่ยงจริงๆนะเรานี่แบบสุดเหวี่ยงจริงๆเลยรู้สึกว่ามันชีวิตมันแบบผ่านอะไรมาด้วยประสบการณ์ทำให้เราแบบเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นมีความคิดมากขึ้นมันเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่มันดีขึ้นผมรู้สึกว่าก็เนี่ยแหละมิตรภาพมันก็ยังคงอยู่กับเราอะไรเงี้ย คำถามต่อไปฮะ
คือทิ้งช่วงทำคลิปมานานมากแล้วทำไมถึงตอนนี้ถึงคิดกลับมาทำใหม่
ก็แบบว่าคิดถึงบรรยากาศเก่าๆแล้วตอนนี้ก็ยังแบบว่ามีแรงทำมันอยู่แล้วแบบว่าเห็นว่าแบบว่าอยากกลับมาทำด้วยแล้วคือมันยังไม่มีโอกาสแล้วว่าแบงค์ยังอยู่นี่
แบงค์ยังอยู่นี่นี่คือแบงค์อยู่ไหนแบงค์มึงขยายความหน่อยเขาไม่รู้แบงค์อยู่นี่นี่คืออยู่ที่ไหน
แบงค์อยู่อเมริกาตอนนี้แบงค์อยู่อเมริกา
ฮะมึงอยู่อเมริกามากี่ปีละ
คือตอนนี้อยู่มา5 ปีแล้วตอนนี้ก็จะกำลังจะได้สัญชาติแล้ว
นี่นะฮะสาเหตุที่หลายๆคนอาจจะถามว่าแบงค์ไปไหนอะไรไม่ค่อยเห็นเลยเนี่ยคือแบงค์อยู่อเมริกาฮะแบงค์อยู่อเมริกามา5 ปีแล้วครับ
ติดผู้หญิง
ครับติดผู้หญิง
ไม่ใช่ทำงานครับย้ายไปอยู่ครอบครัวนะฮะ
ฮะ
แต่หนึ่งในนั้นเมื่อก่อนครอบครัวมันก็มีผู้หญิงคนหนึ่ง
ไม่มี
ตอบ
ต่อโจ
ก็ว่าไงนะ ก็อยากกลับมา present ความเป็นพวกเราอีกครั้งหนึ่ง
เอาตรงๆก็คืออยากกลับมารวมกลุ่มเพื่อนด้วยแหละสนุกได้ทำอะไรในสิ่งที่เราชอบหรือถ้าแบบว่าเราแก่ขึ้นอย่างเงี้ยเราก็กลับมาดูคลิปก็ตลกดีเข้าใจไหมเสียดายมากเลยนะต้องฟังนี้ก่อนแบงค์เติบโตมากับ Socialcam ใช่ไหมวันที่ Socialcam อ่ะแม่งปิดตัวลงอ่ะคลิปหลงเหลือเลยนะมีแต่แบบว่าไอ้ตาม YouTube ที่เป็นมีคลิปนี่ไม่ใช่คลิปแบงค์ลงนะ
คลิปตาม YouTube ที่เป็นคลิปของพวกเราเมื่อก่อนเก่าๆนะเป็นคนอื่นเอาไปลง
ใช่ตาม
ส่วนใหญ่
ใช่
นะแต่ว่าทุกวันเนี้ยตอนเนี้ยที่เรากลับมาทำช่องเนี่ยก็เพราะว่าเราอยากกลับมาลงคลิปของพวกเราเอง
ตามพวกเราได้ช่องนี้หลังจากนี้
จะกลับมาทำคลิปของพวกเราเองนะครับ
ใช่ครับส่วนผมก็กลับมาเพราะอะไรเพราะว่าอย่างหนึ่งคิดถึงบรรยากาศเดิมๆคิดถึงแบบการอยู่กับเพื่อนการทำอะไรด้วยกันเอาจริงพวกผมอยู่ด้วยกันตลอดเวลาเลยนะครับเมื่อก่อนเลยอยู่ด้วยกันขนาดที่ไม่มีเงินสักบาทที่จะกินข้าวอย่างไอโจบ้านอยู่ใกล้หออะไรเงี้ยมันก็แบบไปเอาข้าวที่บ้านมาให้กินเราผ่านอะไรกันมาเยอะมากๆ
หลายๆเฮ้ยแบงค์ไม่เอาแบงค์ร้องแบงค์ร้อง
ก่อนที่น้ำตาพี่อมจอ
ไม่มีเงินสักบาทที่จะกินข้าวอย่างไอโจบ้านอยู่ใกล้หออะไรเงี้ยมันก็แบบไปเอาข้าวที่บ้านมาให้กินเราผ่านอะไรกันมาเยอะมาก
หลายๆเฮ้ยแบงค์ไม่เอาแบงค์ร้อง
ตอนนี้อ่ะถ้ามีคนเปิดคลิปเต้นสมัยก่อนให้ดูต่อหน้าจะรู้สึกยังไงเขินไหม
ก็ บางทีก็รู้สึกว่าเขินนะแต่อยากให้เขาไปเปลี่ยนเรื่องคุยกันดีกว่า อย่ามาพูดถึงเรากันเลยอะไรประมาณนี้ไม่ใช่นะฮะรู้สึกแบบว่าตกใจที่ยังจำได้อะไรประมาณนี้
แต่ส่วนตัวผมอ่ะผมเป็นคนหนึ่งที่แบบเชี่ยใครมาเปิดดูคลิปตัวเองต่อหน้าไม่ได้เลยนะเว้ยแบบเชี่ย
งัดเลยเหรอ
ไม่ใช่งัดไม่ใช่งัดแบบมันเขินมันรู้สึกแบบมันไม่อยากดูอ่ะ
เขิน
พี่แบงค์ว่าไงคะ
แบงค์ว่าไง
ก็เขินครับก็เขินแน่นอนเขินอยู่แล้วเพราะตอนนั้นมันยังเด็กมากคือแบบ
ยังเด็กวัยเยาว์อยู่นะ
แต่เมื่อกี้ที่ส่งคลิปเต้นกลับมาใหม่ก็ดูไม่เขินนะ
อาจจะดูด้วยได้แต่ถ้าบางคลิปไอ้คลิปแต่ที่มันแบบว่ามันเขินมากๆก็ทนดูไม่ได้หรอกครับ
เฮ้ยแต่รู้สึกว่าเองกับคู่รักนี่จะเยอะนะ
เอ้ย
คลิป
คู่รักเหรอ
คลิปแบงค์กับคู่รักเนี่ยผมว่าน่าจะเยอะแต่ว่า
เราไม่พูดดีกว่าเราไม่พลาดพิงถึงใครแต่ว่าถ้าอยาก
ติดตาม
ไปค้นหากันเอาเองแต่เราไม่พูดว่า
เราไม่พูดถึงบุคคลที่สาม
ไม่พูดถึงบุคคลที่สาม
ก็เลยได้ว่าของแท้เป็นปรากฏการณ์ระดับหนึ่งเลยนะในสำหรับเด็กยุค2000 ต้นๆอ่ะคือดังมากๆจริง
ๆแล้วก็ครั้งนี้เราตั้งใจที่แบบจะกลับมาจริงๆเว้ยเพราะผมรู้สึกว่าแบบถ้าเรากลับมาครั้งนี้มันเป็นความสุขของเราด้วยแล้วมันเป็นอาชีพของเราด้วยผมรู้สึกว่ามันจะเป็นความสุขมากๆกับการใช้ชีวิตภายข้างหน้าอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่าเราอยากจะเริ่มแล้วเราอยากจะทำแล้วเรามาติดตามเรามาเจอกันได้แน่นอนแล้วก็วันนี้ก็พอหอมปากหอมคอ
ยังไงก็ฝากติดตามพวกเราได้ตามทุกช่องทางนะครับผม
หวังแน่นอนนะ
ใช่ครับอย่าลืมว่าฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปของพวกเราด้วยนะฮะเพราะว่าหลังจากนี้มันจะมีอะไรมันๆให้ติดตามแน่นอนฮะ
กดกระดิ่ง
อยากเห็นของแท้ทำอะไรคอมเมนต์ไว้ด้วยนะคะ
บาย
กดกระดิ่ง